สวัสดีค่ะ FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดม้งค่ะ มีดม้งแล้วก็มีดโต้ มีดตอกดอกบัวตูม มาเบิ่งมีดม้งมีดโต้ มีดตอกสวยๆเฮ็ดจากเหล็กแหนบเด้อค่ะพี่น้อง ทำจากเหล็กแหนบ ตีร้อนด้วยมือ ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์เด้อพี่น้อง ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์นำเพิ่นดอก ยายนงก็ตีด้วยมือ ตีแบบโบราณ ตีแบบโบราณเฮานี่แหละพี่น้อง ตี ร่อนด้วยมือเฮ็ดด้วยมือนี่แหละค่ะ มาเบิ่งอันแรกกันเนาะค่ะ มาเบิ่งอันแรก ค่ะมีดม้ง อันนี้2 คูณ 9 นิ้ว 2คือความกว้าง 9 นิ้วคือความยาว2 คูณ 9 นิ้วราคา600 บาท อันนี้600 บาทเด้อพี่น้องบ่แพงนี่ค่ะ ราคาถูกถูก แต่รับประกันคุณภาพนี่2 คูณ 9 นิ้ว ราคา600 บาท มาเบิ่งทั้งสัน สัน 4 ถึง 5 มิลค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ดู่เด้อค่ะพี่น้อง ด้ามไม้ประดู่ ค่ะ ปักหมุดให้พร้อม ฟันลงไปบ่มีหลุดบ่มีร่อนนะคะ ใส่ลงไป ฟันลงไปนะคะ สวยมากๆกัน ตีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตีเลี้ยวเลี้ยวไป ทางปลายตีเลี้ยวไปคือหางหนู ตีเลี้ยวเลี้ยวไปคือหางหนูไหมคะ นี่ค่ะ ราคาบ่แพงแต่รับ ประกันคุณภาพมากด้วยคุณภาพ อันต่อมา มาเบิง มีดโต้ อันนี้มีดโต้ ด้ามไม้ประดู่ นี่ค่ะ มีดโต้ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะพี่น้อง 2 คือความกว้าง ยาว 9 นิ้ว 2 คูณ 9 นิ้ว ราคา 400 บาท อันนี้ 400 บาทเด้อพี่น้อง อันนี้ 400 บาท ราคาหลักร้อยค่ะ ราคาถูกๆ ราคา 400 บาท ด้ามไม้ประดู่ อันนี้ก็ปักหมุดให้พร้อมค่ะ เบิ่งค่ะ สัน 5 มิล 4 ถึง 5 มิลค่ะ นี่ค่ะ สุกแข็งค่ะ เอาต่อมา มาเบิ่ง มีดตอกดอกบัวตูม มีดตอกทรงดอกบัวตูมด้ามบ้อง นี่ 2 คูณ 6 นิ้ว ราคา 300 บาท มีดตอกนี่ 300 บาทเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่มักใหญ่ดอก เอาแข็งเด้อยายว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ค่ะ มีดตอกทรงดอกบัวตูมด้ามบ้อง ราคา 300 บาท พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดม้ง มีดโต้ มีดตอกไว้ใช้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไอดีไลน์เด้อค่ะ บันทึกเบอร์นี้ลงไปก็จะขึ้นมีดโต้ตาแว่นยายนงขึ้นมา ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ และสามารถรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ